สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War 3 นั่นเอง เล่นกันในโหมด Single Player นะครับ ภารกิจ Showdown with the Voltaic เขาบอกว่ากองทัพ Voltaic นะครับมาท้าเราสู้ โอ้โห พี่เขาจะโหดจะเถื่อนอะไรขนาดนั้นมาท้าเราเลยเหรอเผชิญหน้ากับพวกเขาพร้อมกับพลังแห่งสายฟ้า พี่เขาจะโหดพี่ก็จะเถื่อนเกินไป เรามาจัดทัพกันดีกว่าครับผมเราจะต้องเจอ Voltaic นะ เราจะเอาอะไรไปสู้เขาครับ Eclipser มาก่อนเลย แล้วก็เอาเป็น Enslave Miner Sickle Vlad Miner Hustler เรกคิดชูสปิริตอน ชักเกอร์ไนท์พี่อาร์มก็ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะเจอกับอะไรบ้างนะครับ แต่ลองเล่นแบบนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาถึงเอาเป็น Sickle Ward ออกมาก่อนนะครับ สัก 2 คนแล้วกันนะครับเดี๋ยว Enslave คนนี้ไปเก็บแร่ตรงนี้ก่อน ทั้งฝั่งเขาโอ้โห มีรั้วขึ้นมาแบบนี้ 2 รั้ว โอ้โห มีรั้วตรงนี้อีก1รั้วสู้ยังไงครับเนี่ย ขอไปดูก่อนนะว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค โอ้โหเดี๋ยวนะตั้งธนูมาแล้วถอยก่อน โอเค ถ้าพี่เข้ามาแบบนั้นแบบนี้แล้วเราจะสู้ยังไงครับเนี่ย ปัญหาเกิดแล้วครับ แล้วเรามีแต่ไอ้นี่ด้วยนะ Eclipser นะครับพี่กลับเข้าบ้านไปก่อนแล้วกันคนนี้ เอ้า โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้หองนี่มันมีติดพิษด้วยเหรอ เรื่องใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เราบังคับ Eclipser ก็ได้ครับ Eclipser มันยิงไกลอยู่แล้ว และ Eclipser สามารถยิงข้ามไอ้นี่ได้ไหมเอา Eclipser ก็ยิงกันเดี๋ยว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 พี่ เอาเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหพี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนครับโอเคกลับเข้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เราต้องทำการฝ่าไอ้นี่ไปให้ได้นะ ฝ่ารั้วไปให้ได้นะครับโอ้โห Skeleton เขาก็มาเหมือนกัน แล้วเราเป็น unit อะไรครับ เราเป็น Sickle Ward ครับผมเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอสวนเรารอสวนครับ เราชาวไร่ชาวสวนอยู่แล้วครับ จะสวนตอนไหนครับ เอาหรือยังครับ จะสวนหรือยังครับ โอ้พี่เขาบึ้มเวทมาแล้วครับ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวจอเวทมันก็ตาย ตายไหมครับ ตายแหละ ไม่ตายได้ไงครับ โดนธนูปากขนาดนั้น โอ้โห โอ้โห พี่พอได้แล้วพี่ บ้านจะแตกครับ โอเค ออกมากันบ้านกันได้ครับ เรามี Sickle Ward พอสมควรแล้วนะ พอสมควรเหรอเนี่ย ก็ยังแค่นี้อยู่ มาฆ่ามัน โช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 โอเคมีปล่อยสายฟ้ามาด้วยครับ เอาทำอะไรก็ทำครับ เราก็ ถ้าแพ้ก็แค่เล่นใหม่ โอเค ถ้าแพ้ก็แค่เล่นใหม่ ได้เล่นใหม่ละคราวนี้โอเคมันก็ทำให้เรารู้นะครับว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างอะนะ ยังไม่ทันได้ใช้ Juggernaut เลยครับ <laughs> อะไรกันเนี่ย เปิดคลิปทีไรแพ้ตลอดเลยนะครับ เล่นภารกิจเนี่ย ไม่มีแบบว่าชนะแบบสบายๆเลยนะ ต้องไปหาทางแก้ทางตลอดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็บุกกันมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะ พี่เขาก็ขยันบุกกันเหลือเกินนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ เอาออกมากันบ้านก็ได้ครับ เหล็กครับผม เรก เอา นั่นแหละ สู้ๆ สายฟ้ามาก็ไม่กลัวครับ ติดตัวจอมเวทได้ก็คือโอเค โอเคไหมเนี่ย ฟ้าผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยงนี้โอเคตรงไหนครับ เรียบร้อยครับ สงสัยเราต้องคิดใหม่ทำใหม่อีกแล้วครับต้องคิดใหม่ทำใหม่อีกแล้วโอเคไม่เป็นไรอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับมีเท่านี้ก็สู้เท่านี้ครับเรกเข้าไปครับบึ้มหายครับ โอเคเราไม่น่าจะสามารถที่จะบุกเข้าไปจนถึง รั้วเขาได้แล้วล่ะเราน่าจะโดนยันอยู่อย่างนี้จนกระทั่ง ป้อมเราน่าจะแตกจริงนะเนี่ยเปิดคลิปมาไม่เคยชนะเลยนะครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางแพ้นะครับ เราต้องไปค่อยไปแก้ไขกันใหม่โอเคไม่เป็นไรเรารู้แล้วเขาจะบุกกันมายังไงถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีทางเลือกก็คงต้องใช้เซต basic ของเรา basic อีกแล้วเหรอเนี่ย basic ก็ basic คราวนี้เอาเป็นนี่ดีกว่าโล่ครับ Ravager Smithy มาก่อน Miner Hustler เรกแล้วก็อันสุดท้ายเอาเป็นอะไรดีครับน้ำแข็งครับ น้ำแข็ง vs สายฟ้าโอเค ใช้นักธนูเป็นหลักดีกว่าครับเก็บคริสตัลเป็นหลักเอ้ยไม่ใช่เก็บโกเป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้นักธนูเป็นหลักยิ่งเราสามารถฆ่า unit เขาได้เยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้ เงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นักธนูเราก็เริ่มยิงบ้านเขาละไปเก็บทองเก็บทองเป็นหลักมีแร่เก็บไว้สัก50ก็พอครับแรกๆ unit เรายังไม่เยอะเรกก็คงไม่ค่อยจะมีผลอะไรเท่าไหร่เรกมันต้องมี unit เยอะๆครับแบบเบิ่มๆเดี๋ยวตอนนี้นี่เรายิงรั้วเขาเพลินเหมือนกันไม่ได้เขาก็ไม่ทำอะไรเราเนาะก็ดีเหมือนกันดีแล้วล่ะอย่าทำเลยเราสงสารเราเถอะมาแล้วครับ ใครบอกไม่ทำครับเราก็กลับบ้านก่อนไม่ต้องรีบแล้วหลังจากนั้นเราก็ยืนตั้งรับตรงนี้ไหวไหมครับไหวเลย นั่นแหละตายกันไปนั่นแหละตายกันไปโอเค ออกมาตั้งรับกันได้ทำไมเพื่อนโอ้โหจะมาสู้เราเหรอ จอมเวทมาเหรอครับ มาทำไมครับเดี๋ยวจอมเวทอยู่ไหนครับเอาป้อมรับศึกดีกว่า ไม่อยากจะเสียเลือด รักษาอาการเสร็จปุ๊บออกมาเลย รักษาอาการ <laughs> เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างรักษาอาการ มันคืออาการที่เราติด spark นั่นเอง นายไม่รอดแน่จอมเวท ชึกหายโอเคครับแล้วก็เอาคนเก็บแร่สักคนหนึ่งเก็บคริสตัลทีนี้เราก็จะยิงบ้านเขาแบบสบายใจ unit เขาก็เสียไปพอสมควรเหมือนกัน นักธนูเราก็เบิ่มเบิ่ม ได้รั้วหนึ่งแล้วครับจริงๆถ้าเอา Snow Squall มาโยนเวทใส่เนาะน้ำแข็งอะเนาะ ถอยกลับก่อน ไม่ต้องรีบแล้วก็ยืนประมาณนี้โอเค ถอยไปสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งโอเคแล้วก็ออกมายิง ยืนหลังป้อมไว้เราไม่เปรี้ยวเราไม่มะนาวครับ แล้วเราก็สวนแบบนี้เอาจอมเวทเขาให้ได้ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อาการมันจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ เอา Miner ออกมาแล้ว Hustler หนึ่งรอบ เอานักธนูออกมาแล้วก็ยิงบ้านเขาต่อ ตายไม่ได้ตัวนั้นไม่ตายด้วย แตกแล้วโอเคไปล่อป้อมเขาถอยนิดนึง มันยังไงกันเนี่ยมันจะบึ้มใส่เราไหมครับ บึ้มครับบึ้มถอยครับผมโอเค อยากรู้เหมือนกันว่าจะยึดป้อมนี้ได้ไหมนะครับจะยึดได้ยึดไม่ได้ไม่รู้ถ้ามันมารอตรงกลางเมื่อไหร่มันไม่รอดแน่ครับไอ้ tower นี้มันจะมีวันสงบไหมเนี่ย หายไปหนึ่งโอเคถอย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 กลับบ้านเลยครับยาวๆครับแล้วก็หันมาสู้หลังป้อมมาสู้หลังป้อมโอเค ลูกนี้น่าจะเอา mass heal มาเนาะ น่าจะดีนะครับจะหนีไปไหนพ้นครับโดน slow ขนาดนี้ครับ spear ตอนเอ้ยเรียบร้อยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วอย่าให้ทหารมันเยอะอย่าให้มันรวมตัวกันได้นักธนูเราเยอะมากนี่กะไม่เอาซอสหวานมาเลยเหรอเนี่ย ชึบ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 โอเค ไม่ให้มันรวมกลุ่มกันได้ครับเข้าเข้าออกอยู่อย่างนี้แหละครับถอยครับถ้า spear ตอนมันวิ่งมาขนาดนี้ก็ต้องถอยแล้วล่ะครับ ก็คงจะไม่สู้ครับ มาสู้ตรงนี้ครับนี่ครับสู้ตำแหน่งนี้ครับ เราเลือกที่จะสู้ครับเราไม่สู้ทุกที่ครับเราสู้เป็นบางที่ครับ วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ทั้งวันโอ้โหแม้แต่ minion เราก็ไม่ปล่อยครับเราโหดครับ อย่าให้มันได้รวม minion ได้นะอย่าให้มันได้รวมอะไรได้ทั้งสิ้นครับนั่นแหละ ฆ่ามันไปก่อน ทุกคนไปรักษาตัวก่อนดีกว่า เพราะโดน spark damage ใส่นิดมันก็เจ็บอยู่นะครับ พอรักษาตัวมาเสร็จปุ๊บก็ออกมาเลย นี่คือรักษาแล้วเหรอโอ้ถอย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 ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ มาสู้ตรงนี้ นี่สู้หลังบ้านนี่ นั่นแหละ เปิดเหล็กเปิดทุกอย่าง นั่นแหละครับละลายหายกันไปครับ นี่ใช้แต่อาชิดอนนะเนี่ยปกติพี่อาร์มไม่เล่นแบบนี้นะครับ ปกติต้องเป็นซอสหวานล้วนครับ วิ่งผ่าไปเลยแล้วกันเนาะ เปิดเหล็กแล้ววิ่งผ่าไปเลยครับ ได้อยู่มั้งได้อยู่คือได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วครับวิ่งถอยกลับดีกว่าครับมันจะตายเอาครับแต่แค่นี้เขาก็เจ็บเจ็บหนักอยู่ไหมโอ้ยไม่ค่อยเจ็บเลย ฝั่งนู้นไม่เจ็บเลยครับฝั่งนู้นบอกสบายมาก โอเคเราก็ต้องสวนทีหลังแบบนี้เนาะกลับมาสวนตรงนี้แล้วกันครับเปิด barrier เปิดอะไรเปิดเหล็กให้เรียบร้อยโจมตีเข้าไปเพื่อนนั่นแหละโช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 มันต้องให้ได้จอมเวทสักคนหนึ่งอ่ะจะดี แต่ตอนนี้เราไม่ได้อะไรเลยครับ เลขอีกหนึ่งรอบจะได้จอมเวทเขาบ้างไหม ต้องได้บ้างแหละโอเค โอเค จอมเวทหายหมดไหมเนี่ยจอมเวทน่าจะหายหมดนะครับ รวมไปถึง unit เขาด้วย unit อื่นๆเขาก็หายหมดเหมือนกันหายหมดที่ไหนครับมันยังวิ่งมาอยู่เลยครับ โอเคไปลุยกันต่อเขาจะไอ้นั่นใส่เราฟ้าผ่าเปรี้ยงใส่เราอีกแล้วเหรอ พี่จะผ่าอะไรใส่ผมนักหนาครับ โอ้โหมีนู่นมีนี่เยอะแยะมากมายอภินิหารสายฟ้าถล่มโลกเหรอครับ เฮ้ยโอ้โหไม่มี barrier ไม่ถึงครับเขาเรียกว่าอะไรคริสตัลไม่ถึงครับผม เร็วๆสิครับเอาให้มันถึงครับรีบๆเก็บครับ พนักงานเก็บคริสตัลเรา อู้งานเหรอครับโอเคไม่อู้ละมันมาละทีนี้เราก็ยิงแบบสบายใจ ค่อยๆสร้างค่อยๆนู่นค่อยๆนี่มาเฮ้ยป้อมเป็นของเราแล้วเยี่ยมแต่มาเป็นของเราตอนนี้มันจะได้อะไรครับ มาอีกแล้วครับ เลก่อนครับ โอเค โอเค Miner Hustler หนึ่งรอบเพื่อที่จะเอาเงินเอาทองให้มากมาย เอาเงินเอาทองมาทำไมครับ ในเมื่อเราได้ทีละ30 30แบบนี้ เงินเราเยอะละ เลกใส่ครับผมเลกสู้ นี่นักธนูอย่างเดียวเลยนะเนี่ย บ้าไปแล้ว จอมเวทก็มาครับ มาทำไมครับจอมเวทระยะแบบนี้ นายไม่รอดแน่ เฮ้ยเราเนี่ยไม่รอดแน่ทำไมมันไม่ยิงจอมเวทก่อน เออ นั่นแหละมันต้องยิงจอมเวทก่อนเพื่อน โอเคแล้วเลกหนึ่งรอบ เอาบ้านครับ มันต้องอย่างนี้ แค่นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ไปเล่นกับคนอย่าหาทำนะครับ เอานักธนูยิงบ้านนี่ไม่น่าไหวนะพี่อาร์มว่า เล่นกับคอมเล่นได้ครับ เล่นกับคอมมันเล่นยังไงก็เล่นได้ แต่เล่นกับคนนี่พี่อาร์มว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ โดนสายฟอสไล่เสียบตายแน่นอน 100%แล้วเรกไปอีกหนึ่งรอบ ป้อมกำลังจะแตกนะครับ ก็โอเคอยู่ ฝั่งนู้น เมื่อกี้เห็นมี Castle นาชิดอนยิงเรา เรากาง barrier รอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กางทำไมก็ไม่รู้ครับ กลางๆไว้นั่นแหละครับ จบ มันต้องเปิดด้วยความพ่ายแพ้ก่อนเสมอสินะ โอเคครับผม Daily Solo Battle Showdown with the Voltaic ก็จบลงประมาณนี้สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ต้องขอตัวลาไปด้วยเท่านี้ก่อนนะครับรู้ไหมโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม